เขียนเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
นักเรียนดูหน้ากระดานก่อนนะคะเดี๋ยวไม่เข้าใจ นักเรียนดูโจทย์ข้อนี้ค่ะ เขาบอกว่าโรงสีมีข้าวสาร 85,410 กิโลกรัม ขายไป
60,000
67,260 กิโลกรัม ข้าวสารที่เหลือนำไปใส่ถุงถุงละ 50 กิโลกรัม ได้กี่ถุง สิ่งที่โจทย์ถามก็คืออะไรคะ ก็คือ
ได้กี่
นำไปบรรจุใส่ถุงได้ทั้งหมดกี่ถุงใช่ไหมคะ
ใช่
ก่อนที่เขาจะนำไปบรรจุถุงเนี่ยเขาเอาข้าวสารไปทำอะไรก่อน
เอาไปขาย
เขาเอาข้าวสารไปทำอะไรคะ เอาข้าวสารไปขายก่อนใช่ไหมคะ ตอนแรกเนี่ยเขามีข้าวสารอยู่ 85,400 กิโลกรัม ขายไป 67,260 กิโลกรัม ขายไปนี่คือวิธีอะไรคะ วิธีลบเราต้องหาก่อนว่าเหลือข้าวสารอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ เหลือข้าวสารอยู่เท่าไหร่ แล้วเขานำข้าวสารที่เหลือเนี่ยไปทำอะไรคะ ไปทำอะไรคะ
ไป
เอาข้าวสารที่เหลือไปทำอะไรดูโจทย์ก่อน เอาข้าวสารที่เหลือไปทำอะไรคะ
ขาย
เอาข้าวสารที่เหลือนี่ไปใส่ถุง ถุงละเท่าไหร่
50
ถุงละ 50 กิโลกรัม แสดงว่าเราก็ไปทำอะไรคะ เอาไปหารด้วย
50
50 เราก็จะได้ว่า ได้ข้าวสารทั้งหมดกี่ถุงใช่ไหมคะคุณครูจะหาก่อนนะคะว่าเหลือข้าวสารอยู่เท่าไหร่ เหลือข้าวสาร ถ้าใครไม่ถนัดลบแนวนอน ให้นักเรียนไปตั้งลบในกระดาษทดแล้วค่อยมาเขียนนะคะ
ครูขาเขียนว่าถุงละ
85,410
ครูขาเขียนถุงละ50ได้ไหมคะ
ไม่ค่ะ ต้องเขียนทั้งหมดเลย เขียนให้เข้าใจ ลบด้วย 67,260 ลบใช่คุณครู เอาหลักหน่วยลบกันก่อน 0 ลบ 0 ได้
0
0 1 ลบด้วย 6
ได้เหลือ5ไม่ได้
ได้ไหมคะ
ไม่ได้
1 ตัวข้างหน้าเนี่ยลบด้วย 6 ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ทำยังไง
ยืม5โอ้ยืม 4
ไปยืมจาก 4 มา 4 เหลือ
3
3 1 ตัวนี้กลายเป็นเท่าไหร่ 11 จากนั้นนำ 11 ไปลบด้วย 6 เหลือเท่าไหร่
ค่ะ5 ค่ะ
เหลือ 5ต่อไปเอาอะไรลบกันดูช่วยคุณครูหน่อย
เอา2 ลบ1 ลบ3
เอา 4 ลบด้วย 2 4 ตัวนี้เหลือ 3 ใช่ไหมคะ
ใช่
3 ลบด้วย 2 เหลือ
1
1 จากนั้นลบหลักพัน 5 ลบด้วย 7
ไม่ได้
ไม่ได้ไปยืมจาก
จากแปด
8มา 8 เหลือ 7 5กลายเป็น
เหลือ 7 15
15 15ลบด้วย7เหลือเท่าไหร่คะ
ตอบ10,000
เหลือเท่าไหร่ 15ลบด้วย 7เหลือ8
เหลือแปด
7ลบด้วย6เหลือ1ได้เท่าไหร่คะนี่
8,150 กิโลกรัม
18,150 กิโลกรัม นั่นมันแล้วล่ะค่ะ
ไม่ใช่
ใช่ไหมถ้าใช่เขาคงโทรหาคุณครูแล้วไม่ได้กินหรอก
ใช่หรอ
อ่ะทีนี้
เอาทำไมอ่ะ
เหลือข้าวสาร 18,150 กิโลกรัมเดี๋ยวดูก่อนแล้วเขานำข้าวสารที่เหลือไปทำอะไร
เอาไปหา เอาไปสี
เอาไปใส่ถุงถุงละ50 กิโลกรัมใช่ไหมคะมีปลายทางไหมคะ
อะไรอ่ะ
เราต้องได้ใช้โทรศัพท์
อะไร
นักเรียนดูข้อนี้ต่อนะคะ
ค่ะ
เหลือข้าวสารอยู่เท่าไหร่
เหลือข้าวสารอยู่
1,800
18,150 กิโลกรัม
18,150 กิโลกรัม แล้วเขานำข้าวเอาฟังคำถามดีๆเขานำข้าวสาร
ค่ะ
18,150 กิโลกรัมนี้ไปทำอะไรคะ
เอาไปหาร
เดี๋ยวเอาไปทำอะไร เอาไปทำอะไร
เอา
เอาไปใส่ถุงถุงละ50 กิโลกรัมก็คือเอาไปหารด้วย50 กิโลกรัมเราก็จะนำจะได้เราจะหาว่าจะได้กี่ถุงนะคะจะได้
พูดนาทีแล้ว
18,150 หารด้วยเท่าไหร่คะ
50
หารด้วย50เท่ากับ
ไม่รู้ค่ะ ต้องหารก่อนนะคะ
เขาถามว่าได้กี่ถุงใช่ไหม
ใช่
คุณครูจะพาตั้งหาร คุณครูกำลังคิดอยู่ว่าจะพานักเรียนตัดเลขศูนย์ข้างหลังดีไหม ก็เลยสตันไปนิดนึงเพราะว่าเอาฟังเราสามารถเอาศูนย์ตัดศูนย์ตรงนี้ได้แต่ถ้ามันมี10แต่ถ้ามันมีเศษเราต้องเติมเลขศูนย์กลับคืนให้เศษ แต่ถ้ามันไม่มีเศษก็คือตอบได้เลย
ยาดม
คุณครูจะตัดศูนย์นะเอาศูนย์ตัดศูนย์เพราะมันมีศูนย์หนึ่งตัวเหมือนกัน
ยาดม
แต่ถ้ามันมีเศษปุ๊บเราต้องเอาศูนย์ไปเติมให้เศษหนึ่งตัวนะคะเพราะเราตัดไปหนึ่งตัว เราจะหารสั้นนะคะ
ค่ะ
เหลือเลขอะไร
เลข 1815
1815 1815
หาร 5
หารด้วยเท่าไหร่คะ หารด้วย5ดูช่วยคุณครู5คูณอะไรได้ใกล้เคียง1แต่ไม่เกิน1 5คูณ0ได้เท่าไหร่คะ0นำ1ลบ0เหลือ 1 5คูณอะไรได้ใกล้เคียง18แต่ไม่เกิน18 5 3 15นำ15ไป15 16 17 18เหลือ3 5คูณอะไรได้ใกล้เคียง31แต่ไม่เกิน31 5 6 30 30นับไป30 31เหลือ1 5คูณอะไร15 5 3 15ไม่มีเศษแสดงว่าตอบเท่าไหร่363ถุง ถ้าเราจะตัดเลขศูนย์ฟังนะ ระวังดีๆนะคะ ถ้าจะตัดเลขศูนย์เนี่ยต้องมีเลขศูนย์ทั้งตัวตั้งและตัวหารค่อยตัดได้ ถ้ามีแค่ตัวตั้งหรือมีแค่ตัวหารไม่ให้ตัดนะคะ ต้องมีเป็นคู่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบกี่ถุง
363
ตอบ
3
363 ถุง
ยาดมตามรถฉีดดมได้เลย
เสร็จเรียบร้อย
ขวาใน
เดี๋ยวอีก2ข้อให้ทำเองนะคะ
ขวาสองข้อแล้ว
ค่ะ
โคตรดีเลยค่ะครูนาทีสบายดี